ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 9 เมษายนนะครับ ก็ เป็นอีกวันที่ตลาดยัง sideway นะครับ แล้วก็ดูดเงินเอาคอยกันนะ แต่ละเหรียญที่ปั๊มขึ้นมาก็วิ่งลงที่เดิมกันแบบเนี้ย ก็คาดเดาได้ 2 อย่าง ถ้าไม่รีบลากลงก็ลากขึ้นแบบแรงๆนะครับ ก็ หลังจากดูดเงินคนมาประมาณสัก 2 อาทิตย์เนาะ ก็ น่าจะเตรียมตัวขึ้นในช่วงเมษายนนี้นะครับ หรือไม่ก็ลากลงนรกไปเลยนะครับ ก็มารอลุ้นกันดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ข่าวแรกก่อนนะครับ บาง เขาเรียกว่าอะไร SushiSwap นะครับ ถูกแฮ็กนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ตรงนี้มีการสูญเสียรายได้ไปประมาณ 3.3 million นะครับ ก็ ถือว่ายับกันไปละกันเนาะต่อมาในส่วนของข่าว stake Ethereum นะครับ เขาบอกว่า หลังจากที่มีการอัปเกรด เซี่ยงไฮ้นะครับ อาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณ 1 สัปดาห์ถึงจะทำการถอนได้ ก็แบบ นี่อัปเกรดแล้วยังต้องมีรอถอนอีกหรือ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อย่าอัปเกรดเลยนะครับ แค่บอกว่าแจ้งให้ถอนได้เมื่อไหร่ก็พอ ประมาณนี้ <laughs> ก็ นะขำๆกันไปนะครับ มาต่อที่ DYDX นะครับ ก็ เขาบอกว่าในส่วนของทางฝั่ง Canadian เนี่ย อาจจะไม่ได้มีการ support แล้วนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะโดนถอนโดนอะไรออกไปจาก กฎของเขาเนาะ นะครับ ต่อมานะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ ทาง โดคอนนะครับ ก็เขาบอกว่าไม่มีสินทรัพย์เลยนะครับ ตังโบเบเลยนะครับ ในฝั่งของ South Korea นะครับ ก็คือไม่มีตังนะครับ ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้เอาเงินไปฝากไว้ที่ไหนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนกับว่า นะ <laughs> ไม่รู้เป็นการใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีสุขสบายตอนนี้นะครับ บ้านนี่คือซื้อให้พ่อแม่ไว้เป็นหลายร้อยล้านนะครับ แต่ตัวเองไม่มีตังก็มันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่มันจะฟอกเงินนะเนาะ ใครจะเอาเก็บไว้เป็นชื่อตัวเองก็ต้องเก็บไว้เป็นชื่อคนอื่น ชื่อเมียชื่อคนนู้นคนนี้อาจจะแบบว่าเอาเงินไปซุกไว้ใต้บ้านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ใครจะไปกล้าโชว์ทรัพย์สิน หรือไม่ก็ฝากไว้ที่ธนาคารต่างประเทศไปก็ว่าไป หรือไม่ก็เก็บไว้เป็นคริปโตไม่มีใครรู้อยู่แล้วโยนเข้า wallet แล้วก็เก็บออกมาเป็น external ไป เนาะ ชิวๆนะครับ ถึงเวลาอ่ะ ส่ง external ไปดูดเงินออกโอนเข้าบัญชีเพื่อน เพื่อนขโมยซวย <laughs> อ่ะ กำหนดการเฟดครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นวันอีก 24 วันข้างหน้านะครับ ดังนั้นตอนนี้ ยังสบายใจกันได้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการวิ่งเข้ามาทุบในเร็วๆนี้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็น กำหนดการครั้งต่อไปก็คือ 3 เมษนะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับยังมองอยู่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปนะครับอีก 0.25 เนาะแต่คนที่มองว่าน่าจะอยู่เท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมก็จะอยู่ที่ประมาณ 28.8 เท่านั้นเอง ดังนั้นก็ยังเป็นไปได้ว่า ทาง เฟดนะครับจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนาะก็ ขึ้นอีกก็ชิบหายอีกตามสูตรตามระเบียบอ่ะ มาดูที่กราฟวันนี้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ราคานะครับของเจ้า BTC ตอนนี้ จะดูดเงินแทบจะทุกเหรียญลงไปหมดเลยนะครับ มีแต่พวกเหรียญที่แบบ ร่วงยับติดดินแล้ว แล้วก็แบบมีวาฬเข้าไปปั่นล่อเล่นอะไรเงี้ย ลากให้มันศพกระตุกขึ้นมายืนปึ้งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ลงไปใหม่นะครับ ดังนั้นตอนนี้ OM เมื่อวานนะที่ขึ้นมานะโอมนะ <laughs> ก็ เละ <laughs> นะครับ ใช้คำว่าเละ เนี่ย เดี๋ยว ไส้ลากจากตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บถึงปุ๊บลงปั๊บโอ้โห ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อ่ะปิดไปนะครับ มาดูที่ตัว total ของตลาดตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณเริ่มปริ่มแล้วนะ ใกล้หลุดแนวรับโบลิงเจอร์แล้วนะครับ ดังนั้นแนวรับตรงนี้อาจจะมีโอกาสวิ่งลงมา retest low เดิมที่ 1.11 ถ้าหลุด 1.11 แปลว่า เราจะโดนลากลงเหวกันนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวแนวต้าน นี่ ถ้า volume ยังไม่สามารถดันพ้นแนวต้านเส้นนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ว่าเราอาจจะกำลังที่จะเริ่มเข้าสู่ ขาลงอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะ ต่อกันที่ BTC Dominant นะครับ สำหรับ BTC Dominant วันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีการวิ่งลงมา retest 47 แล้วก็ยังพยายามที่จะกลับขึ้นมาเหนือ Bollinger อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามันดูดเงินสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย แล้วมันวิ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเบรกแนวต้าน 47 48 ตรงนี้ได้เนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวพุ่งขึ้นไปทำ new all time high ของ Dominant อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้คำว่า new นะ เพราะว่า จะเรียกว่าเนี่ยแนวต้านเดิมๆนะในโซนช่วงนี้มันจะอยู่แถวๆประมาณ 48 ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าหนี 48 ไปได้เนี่ยอาจจะได้เห็น new high แต่ไม่ใช่แบบว่า highest นะ เป็นแค่ new high จาก high เดิมตรงนี้แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าไปหนีไม่ได้เราก็จะเห็น BTC วิ่งกลับบ้านลงไปข้างล่าง เช่นเดิมนะครับ มาดูที่ตัว USDT วันนี้กันบ้างนะครับ USDT ทำท่ากำลังจะเบรกหนีแนวต้านออกไปเห็นปะ ใกล้จะหนีแนวต้านออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่ ตัว USDT จะวิ่งมาทดสอบบริเวณ 7.2 อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเบรก 7.2 ได้ก็น่าจะมีโอกาสปั๊มขึ้นไปหา 8 อีกสักรอบหรือเปล่า ก็จะเป็นการลากตลาดให้ลงเหวกันไป แต่ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะมีโอกาสที่จะวิ่งลงข้างล่างก็ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ BTC วันนี้กันบ้างนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ในกรอบแคบๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะแคบลงมา ทีนี้โอกาสเนี่ยที่จะ break down ลงไปเนี่ยก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ หลายๆเจ้าหลายๆสำนักตอนนี้เขามองว่าโอ้ยถ้าไม่เบรกขึ้นก็เบรกลงนั่นแหละนะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่า Bollinger ค่อนข้างที่จะบีบตัวแคบลงเรื่อยๆนะครับ บริเวณที่มันเริ่มบีบแคบตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้อัตราการพุ่ง ออกไปรุนแรงมากขึ้น ยิ่ง sideway นานเท่าไหร่ยิ่งพุ่งสูงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามัน sideway มาตั้งแต่ประมาณสักวันที่5เนาะวันที่ 5 กลางคืนนะครับ ก็ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้จนถึงวันที่ 9 แล้วนะครับ อาจจะรอโอกาสพ้นสัปดาห์นี้แล้วปั๊มขึ้นหรือปั๊มลงหรือเปล่ามารอดูกันแล้วกันนะครับ คือถ้ามันลงมาข้างล่างเนี่ยแนวรับก็น่าจะไหลตามที่เราดูกันเมื่อวานนะครับ มีโอกาสลงมาได้ถึงตรงไหนสมมุติว่าพรุ่งนี้ วันจันทร์ตี 3นะครับ ก็ประมาณ 26,780 นะครับ หรือถ้ามาถึงวันที่ 12 นะครับ lowest ของเราที่เรามองกันไว้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 26,600 ถ้ามันไม่ได้เบรกกรอบนี้ลงมานะ ถ้าไม่ได้เบรกกรอบนี้ลงมาก็อาจจะวิ่งตามเส้นนี้ลงมาเรื่อยๆ แต่ถ้า หนี นะครับ จะหนีออกไปต้องยืนเหนือ 28,800 ให้ได้ถึงจะหนีออกจากกรอบ sideway นี้นะครับ เพื่อไปต่อเนาะ มาดูกันที่ Ethereum นะครับ ในฝั่งของ Ethereum เนี่ย มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า down ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นการปั๊มขึ้นมาก่อนที่จะมีการอัปเกรด หรืออาจจะย่อก่อนที่จะอัปเกรดก็ได้ แต่คือการอัปเกรดมันคือการถอน stake อะ มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าราคามันจะขึ้น เราต้องดูด้วยว่าผลของการอัปเกรดรอบนี้ จะมีแรงกาวดันราคาขึ้นไปได้ขนาดไหนนะครับ หรือ มันแค่ปั่นเฉยๆแบบบางคนไม่รู้ว่าโอ้อัปเกรดคิดว่าดีหมดนะครับ แต่อัปเกรดครั้งนี้มันไม่ดีเนาะมันเป็นอัปเกรดเพื่อการถอนเหรียญนะ อย่าลืมนะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะวิ่งลากลงข้างล่างมีไหมก็มีนะครับ ตรงนี้นี่เราจะเห็นได้ว่าแนวรับเนี่ย ปริ่มๆแล้วนะ แบบเหมือนน้ำแช่ก้นแล้วนะครับ ก็ เปิดสัญญาณกลับตัวมานะ แต่ยังดูไม่ค่อยมี volume สักเท่าไหร่นะครับ ในช่วง time frame 4 ชั่วโมง ก็ต้อง หนีออกจากกรอบแนวต้าน 1860 ไม่ได้ ไม่งั้นก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงมาได้ถึงไหนอะแนวรับ low เดิมเส้นเหลืองนะครับ 1760 นะครับ ถ้าเราดูแบบ แนวรับขาลงแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาที่โซน 1,800 ได้อีกรอบหนึ่ง ดังนั้นถ้า Ethereum ลงมาใน 1,800 ก็แปลว่า หลุดกลับลงมาในแนวรับนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยก่อนหน้านี้มันมีการเบรกเนาะ เบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงมา retest ก็นึกว่าจะไม่หลุดอ้าว ขึ้นมาใหม่ ไปไม่พ้นกลับลงมาทะลุไส้ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามกลับขึ้นมายืนใหม่ ดังนั้นก็ลุ้นกันไปว่าอย่าทำ new low แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าทำ new low ต่ำกว่า 1824 ลงไปเมื่อไหร่เจอกัน 1,800 ข้างล่างและ 1,760 นะครับ มาที่ BNB นะครับ BNB ก็เช่นกันเลยเหมือนเบรกขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คือใน time frame day 2 วันและยังเปิดแท่ง doji ก็คือยังไม่มีแรงนะครับ ที่จะ ฝ่าฟันออกจากแนวต้านไปได้นะครับ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยก็เหมือนกันเลย sideway มา อันนี้ตั้งแต่วันที่ 4 เหมือนกันนะครับ 4 มาถึง 9 แล้วนะครับ ประมาณ 5 วันก็คือกรอบราคายังอยู่ในจุด ที่ ไม่ไปไหนนะครับ 308 จนถึงประมาณ 31617 แถวๆนี้เนาะกรอบมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ไปไหน นะ แล้วก็เพิ่งหนีออกจากแนวต้านขาลงที่กดมา retest ก็ยังสไลด์ตามเส้นลงมาเรื่อยๆ แบบนี้ก็คือ ไม่มีทิศทางที่ดูแล้วจะน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับ แบบนี้คือถ้าเล่นสั้นก็โอเคนะครับ เล่นสั้นใช้ volume รีบกดรีบออกนะครับ อาจจะพอ make money ได้บ้างนะครับ แต่ก็ระวังค่าธรรมเนียมไว้นิดนึงด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้ากรอบแตะบนแตะล่างแตะล่างใช่ไหม ตอนนี้แตะล่างแล้วก็ลุ้นไปแตะตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ผ่านตรงกลาง 311.3 ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลากลงต่อแล้วนะครับ มาที่ด้าบ้างนะครับ ด้านี่เทรนขาขึ้นเปิดเปิดเปิด sideway down break แนวต้านไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูใน 4 ชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเค โทษทีนะครับสำหรับตัวกราฟ ADA ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะบีบตัวแคบลงแคบลงเรื่อยๆนะครับ แนวต้าน 3,900 เบรกได้ ADA พุ่งบินขึ้นนะครับ มาดูกันที่ DYDX บ้างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบ ที่ค่อนข้างจะบีบตัวแคบลงเรื่อยๆนะครับ ก็แนวต้านน่าจะอยู่ที่โซนประมาณแถวๆ 2.7 นะครับ 2.7 ถ้าหนีออกจากแนวต้าน 2.7 ไม่ได้อาจจะมีโอกาสวิ่งลงข้างล่าง ตรงนี้ต้องบอกว่า MACD ดูเหมือนจะดูดีนะ แต่ว่า ข่าวที่ออกมามันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันมีแนวต้าน แล้วมันเพิ่งจะเบรกออกไป แต่ว่ามันทำท่าจะวิ่งลงมาทดสอบอีกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าไม่หลุด 2.4 อาจจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นเร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าเบรก 2.5 ได้ลุ้นไป 2.6 แล้วก็ 2.7 ตามลำดับ ถ้าเบรก 2.7 ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็อาจจะ sideway กันไปก่อน นะครับ มาต่อกันที่ซูชินะครับ ซูชิข่าวโดนแฮ็กเนาะวิ่งแดงไหลลงมาเลยนะครับ 3-4 วันแล้วนะครับ ในส่วนของตัวซูชินี่โค้งมาอย่างนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะไหลลงได้อีกนะ โอ้โห สงสารว่ะ วิ่งลงมาจากเท่าไหร่เนี่ยเหรียญเนี้ย น่าจะมี 200-300 นะซูชินะครับ เหมือนจะเคยไปได้ไกลมากๆ แล้วก็ พอตอนหลังนี่ มันกระแสมันเริ่ม drop ลงมา มันก็โดน กดลงมาเรื่อยๆนะครับ พวกเหรียญ swap ทั้งหลายช่วงหลังๆนี่ เรียกง่ายๆว่ายับกันไปนะ 4 ชั่วโมงนะครับ ยังโดนเป็นการกดลงมานะครับ ดูจาก time frame ต่างๆ ยังดูเป็นการกดลงมา มีแท่งกลับตัวขึ้นมา แต่ว่าก็ต้องเบรกหนีแนวต้านที่ประมาณ 1.1 ให้ได้นะครับ ถ้ายังหนีไปไม่ได้ยังมีโอกาสที่จะวิ่งลงข้างล่างอยู่นะครับ 4 ชั่วโมงอาจจะยังไม่ค่อยเห็น เขาเรียกว่าอะไรดี ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ เปิดมาแท่งนี้ยังแดงอยู่นะครับ ยังอาจจะลากลงมา แล้ว Bollinger มันเพิ่ง squeeze มันเพิ่งลากลงอ่ะ ดังนั้นอันนี้เรามัดระวังการที่มันจะเริ่มวิ่งไหลลงมาข้างล่างหน่อยละกัน นะครับ ข่าวไม่ดีมา แล้วก็กระแสก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าเฮ้ย ได้เงินคืนไหม นะ หรือจะแบบ reset ระบบดึงเงินกลับทำได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็อันนี้ยังเป็น downtrend นะค่อนข้างชัดนะ ดังนั้นก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับซูชิ มาต่อกันที่ลีโดบ้างนะครับลีโดนี่ก็วิ่งลงเหมือนกันนะครับ อุตส่าห์เหมือนกำลังจะแบบอัปเกรดข่าวดีที่ไหนได้ นะครับ จาก 2 วิ่งมา 2.8 ตอนนี้วิ่งลงมา 2.3 กว่าๆแล้วนะครับ ถ้าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า มันอาจจะวิ่งลงไปแตะข้างล่างก็ได้ของ Bollinger นะ จะอยู่ที่ประมาณ 2.05 06 นะครับ ถ้ายังหนีกรอบนี้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเล่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าแนวต้านเนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ยมันยังกดลงมาเรื่อยๆ ต้องเบรกหนีออกไปนะครับ ไปยืนเหนือ 2.46 ให้ได้นะครับ ถ้าหนีไม่ได้ก็ยังไม่ได้กลับตัว แต่แท่งนี้เปิดแท่งกลับตัวมาแล้วนะ แต่แท่งนี้ยังไม่มี volume เข้ามา ต้องรอดูแท่งนี้ปิด ถ้าแท่งนี้ปิดขึ้นมายืนเหนือ 2.4 ได้นะครับ อาจจะลุ้นเป็น pattern กลับตัวขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าอีกประมาณ 3 วันเท่านั้นเองก็จะถึงวันอัปเกรดแล้ว อาจจะมีแรงปั๊มอีกสักเครื่องนึงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คือถ้าหลังอัปเกรดผมมั่นใจได้เลยว่าทุบแน่นอน สำหรับ Ethereum นะ แต่สำหรับ BTC เนี่ย มันมาวันที่ 12 อ่ะ ซึ่งตัวเลข Core CPI อ่ะมัน เงินเฟ้ออะ ถ้ามันออกมาดีอะ ต่อตลาดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะพร้อมที่จะกลับตัว Maker นี่ก็ดูทรงแล้วแบบ sideway นะ วิ่งมาโค้งแบบนี้เลยเห็นปะ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอดูว่าจะเบรก700ได้ไหมเบรก700ได้กลับไปทดสอบ7ยี่แล้วไปต่อนะครับมาต่อที่ XVS นะครับ XVS เนี่ยวันนี้ปั๊มขึ้นไปแล้วนะครับ ปั๊มขึ้นไปแล้วแล้วก็ยัง โอ้โห ต้องบอกว่า ดูทรงแล้วยังไม่มี จังหวะให้ short คือใคร short ตรงนี้มึงตายไปเรียบร้อยแล้วตามสัญญานี้มึง short ตรงนี้มึงตายนะครับบอกเลยว่าตายเพราะจาก5นี้ลากขึ้นไปแล้วนะครับ นำพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ อ่ะพุ่งไปไหนพุ่งมาประมาณ 8.5 และยังไม่หมดแรงด้วยดูจาก Time Frame 4 ชั่วโมงยังเป็นแท่งเขียวมหัศจรรย์ที่พุ่งขึ้นไป100 เมตรนะครับ ถ้าโอ้โอไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว อ่ะ ก็ลุ้นแล้วกันถ้ามันยังเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้ยังมีลุ้นไปต่อนะครับถ้าปิดแท่งดีๆสวยๆเนี่ยขึ้นต่อยาวๆนะครับ Time Frame Day ก็ อ่ะเรามาหาแนวต้านให้มันก่อน คิดว่าจะไปถึงไหนถ้าดูจากแท่ง Day อย่างนี้นะครับ อ่ะ เราตีตรงนี้ แนวต้าน น่าจะใกล้จบแล้วนะ อ่ะ ไฮเดิมซ้ายมือนะครับ อยู่ที่ประมาณแถวๆโซน 8.6 ป่ะ อ่ะ 8.7 นะครับ ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะขึ้นไปปิด 8.7 เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถ้าปิดโอ้โหแท่งนี้ อย่างจี๊ดอะนะครับบอกเลยว่าอย่างจี๊ดชงอย่างแบด แต่ว่าถ้าจะ short ก็รอสัญญาณให้มัน หัวทิ่มลงมาหน่อยแล้วกันตรงนี้เราดูดิ MACD แม่งเพิ่งตัดขึ้นน่ะ โอกาสที่มันจะปั๊มขึ้นมาขนาดนี้ก็คิดว่าอาจจะมีลุ้นไปต่อนะถ้ามันไม่ได้ปิดแท่งกลับตัวมาแบบครึ่งแท่งลงมาแบบนี้นะ ต้องรอดูว่ามันจะ reject ได้แรงขนาดไหนถ้า reject ลงมาเยอะๆนะลงมารับที่ 7.6 อย่างเงี้ย ก็อาจจะไหลเข้าสู่วน loop กรอบเดิมก็ได้นะครับเรามาระวังกันนิดนึงนะครับแนวรับอาจจะอยู่แถว 7.6 ถ้าหลุด 7.6 ก็ short แม่งเลยนะครับ ต่อมา UNFI นะครับเหมือนกันเลยเพิ่ง break Bollinger หนีออกไป แต่อันเนี้ย reject ลงมาครึ่งแท่งแล้วเห็นปะ reject ลงมาครึ่งนึงนะจาก 5 นี่ไปเท่าไหร่ไป 5.8 ตอนนี้ลงมา 5.4 ก็คือลงมาครึ่งทางแล้วจะไปต่อได้ไหม อันนี้คือมักจะเป็นคำถามเนาะ ไปต่อได้ไหมคุณหมอดู นะครับช่วยดูให้ผมหน่อยเนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันจะไปต่อไหม หมอดูไม่รู้หรอกครับ หมอดูไม่รู้หรอครับ หมอดูคู่กับตลาดแล้วส่วนใหญ่ก็ เละกันไปนะครับอ่ะเพิ่งหนีออกจากแนวต้านมาเนาะตรงนี้นะครับเราต้องรอดูว่าแท่งนี้จะรับได้ไหมนะครับหมอดูต้องขีดเส้นเนี่ยตามเนี้ยแนวรับนะครับโซน 5.35 เนี่ย 5.3435 นะครับถึง 5.4 อันนี้คือโซนแนวรับเพราะว่าขึ้นไปเสร็จปุ๊บอาจจะลงมา retest เส้นนี้นะครับถึง 5.4 5.3 ตรงนี้ถ้าไม่หลุดอาจจะมีโอกาส sideway แล้วขึ้นต่อได้นะครับมาต่อที่ OM นะครับหรือเหรียญโอมของเรา ไม่ต้องดูแล้วไหมอ่ะเหรียญอย่างเงี้ย <laughs> ดูแท่งเมื่อวานดิโอ้โห จาก 0.035 นะครับวิ่งปั๊มมาประมาณ บริเวณ 0. เกือบ 0.06 เนาะ เสร็จแล้วเป็นไงกลับบ้านเก่านะครับลงมา 0.37 โอ้โหเจ็บจี๊ด นะ แท่งวันนี้ แต่ผมต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าตรงนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นการชี้เป้านะ ว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อเนี่ยมันจะมีโอกาสลุ้นกลับมาที่ตรงนี้แหละ 0.0588 นะครับแต่ตอนนี้ เอาแนวต้าน 0.4 ให้ได้ก่อนนะครับ 0.04 ถ้าผ่าน 0.4 04 ไม่ได้ก็อาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะ พอดูทรงแบบนี้นะครับ โอ้โห MACD ก็ตัดคอร์สลงไปซะแล้วนะครับตัดคอร์สลงไปซะแล้ว อ่ะ ตรงนี้ถ้าโบลิงเจอร์หลุดแนวรับก็อาจจะไหลลงมาที่ 0.03 ได้เช่นกัน ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับ มาดูที่เบล สำหรับเจ้าเบลนะครับเมื่อกี้มีปั๊มขึ้นมาอันนี้ปั๊มหลอกลงมาอีกแล้ว แนวต้านนะครับ 0.663 นะครับเบรกได้อาจจะเบรกหนีโบลิงเจอร์ดันราคากลับขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ถ้าเบรกหนีขึ้นไปไม่ได้ก็ อาจจะยังไม่ได้ไปไหน ทีนี้ เรามาสังเกตนะว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเหรียญเบลเนี่ย ค่อนข้างจะบีบตัวแคบลงแคบลงเรื่อยๆเนาะ กรอบการเล่นนี่มันค่อนข้างแคบนะเนี่ย กรอบมันอยู่ตรงนี้ดูดิโอ้โห4 ชั่วโมงแบบ สั้นมากอะ แคบมากอะนะครับ 0.6146 อันนี้คือแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ย ก็คือ0. ประมาณ 0.638 แถวๆนี้นะครับดังนั้นถ้าเบรกหนี 0.65 ขึ้นไปได้คิดว่าน่าจะพุ่งบินทะลุอวกาศขึ้นไปเลยนะครับ โอเคก็วันนี้หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับยังไงวันนี้ก็ รู้รักษาตัวรอดนะครับ ไม่เสียตังค์